เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งแล้วนะกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ 2 ของเราหลังจากคลิปบูแดง EZA ไปนะก็มาถึงคิวพี่โต้สุดโหดที่สุดในเกมแล้วนะครับซุปเปอร์เบเกโต้เหลืองนะครับเป็นหนึ่งตัวละครเบเกโต้ที่ภาพ art สวยที่สุดเลยนะผมชอบภาพ art เบเกโต้ตัวนี้มากส่วนเรื่องของความสามารถนั้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้ถูกใจคนส่วนใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะมาเล่นให้ดูแบบจริงใจและจริงจังเลยว่า สรุปแล้วเนี่ยตัวมันเองอ่ะเป็นมีมแบบเป็นแค่มีมจริงๆหรือเปล่าหรือว่าความสามารถของมันเวลาเล่นด่านจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พอเล่นได้หรือยังไงกันแน่เนี่ยผมจะเล่นแบบไม่อคติเลยนะแล้วผมก็ขอย้ำว่าผมมีแค่ 55% เท่านั้นโอ้โหกูเครียดเลย ดาวลุงก็ยังแบบยังคิดหนักอะบางคนดาวลุงยังคิดหนักอันนี้ 55% เนี่ยว่าผมไม่เคยได้ปลดทางเพิ่มเลยได้มาจากตู้ Step Up ไม่รู้ปีไหนนะแล้วก็ไม่เคยเห็นมันกลับมาในตู้เท่าไหร่ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ปลดทางนะไม่ได้หาเจอหน้ามันเท่าไหร่เลยตัวเนี้ยก็เลยแบบนี้แหละยังได้เห็นนะแต่ว่าก็อัพลิงก์มาบ้างนะลิงก์ประมาณเวล9ถึงเวล10ประมาณนี้เพิ่งไปนั่งปั่นมาวันก่อนนะครับโอเค เราไปลองดูความสามารถของเขาหลังจากการ EZA กันเลยว่าซูเปอร์เบเกโต้เหลืองเนี่ยมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับก็ก่อนจะไปไหนกันเนี่ยขอแวะดู stat ก่อน stat สำหรับ 55% ผมว่าไม่น่าเกลียดนะ HP 15,000 ATK ก็ 15,000 Defense ก็ 11,000 ประมาณนี้นะครับความสามารถผู้นำเนี่ยก็นำให้กับทีมมาจินบูซาก้าคิบวก3ทุกอย่างบวก 170% ซึ่งค่อนข้างจะเฉยๆเลยเพราะว่าทีมบูซาก้าเนี่ยผู้นำมันเยอะอยู่แหละนะใช้ตัวอื่นนำแทนก็ได้นะครับตัวเบโตเองก็ไม่ได้นำแยกสีเหลืองได้ไงก็เลยเป็นผู้นำแบบผู้นำแค่แคทเดียวอ่ะเป็นลูกทีมดีกว่าอย่าเป็นผู้นำเลยนะครับ เสริมความสามารถท่าไม้ตายของซูเปอร์เบเกโต้เหลืองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม ATK Defense ให้กับออนไลน์ของเราเนี่ย 30% เป็นเวลา1 turn ก็คือ support เพื่อนผ่านไม้ตายนั่นเองนะ sup ทั้ง ATK Defense เลยซึ่งถือว่าดีนะครับเพราะมัน sup นอกจาก ATK เนี่ย sup Defense ด้วยบางตัวมันยิงแค่เพิ่ม ATK ให้เพื่อนไงแต่ว่าอันเนี้ยทั้งเพิ่ม ATK และ Defense ให้เพื่อนความแรงความถึกเนี่ยก็จะเพิ่มพูนให้กับเพื่อนๆของเราใน turn ทั้งหมดนั่นเองนะครับส่วนต่อไปเนี่ยความสามารถ passive ของซูเปอร์เบเกโต้เหลืองของเราซูเปอร์เบเกโต้เหลืองสามารถป้องกัน damage จากการโจมตีธรรมดาของศัตรูได้ป้องกัน damage 80% ก็คือมันจะโดนตีธรรมดาแทบไม่เข้าเลยนะ แล้วก็นอกจากป้องกัน damage 80% ให้กับ damage ธรรมดาเนี่ยมันยังสามารถสวนกลับด้วยท่าเคาน์เตอร์ของพวกเบเกโต้นะอย่างรู้กันว่าตัวละครเบเกโต้ในเกมเนี่ยมันจะชอบมี mechanic ในการเคาน์เตอร์การโจมตีธรรมดาเวลามันโดนเตะธรรมดาหรือว่าโดนโจมตีปกติเข้ามาเนี่ยมันจะมีการ damage อะไรของแม่งแล้วก็สามารถเคาน์เตอร์สวนกลับได้เป็นการเคาน์เตอร์แบบการโจมตีธรรมดานั่นเองนะเอาง่ายๆเนาะซึ่งเคาน์เตอร์แรงไหมก็ต้องมารอดูในเกมจริงว่ามันเคาน์เตอร์แรงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ความสามารถต่อไปเนี่ยพี่แกจะมี defense บวกอีก 150% ตั้งต้น แล้วก็ความสามารถใหม่ต่อไปก็คือมี ATK บวก 20% นะครับต่อการโจมตีที่เราได้รับ ซึ่งบวกสูงสุดถึง 120% ต้องโดนโจมตีประมาณ 6 รอบถึงได้ ATK เต็มที่ตรงนี้นะแล้วก็มีความสามารถในการติด critical แบบ medium chance ติดตัวเลยนะครับโอกาสในการคริ 30% ติดตัวมาให้นะครับต่อไปนะครับความสามารถสุดท้ายของซูเปอร์เบโต้และก็อาจจะยาวไปหน่อยแต่ว่าก็เป็นความสามารถที่ผมคิดว่าสำคัญต่อตัวเบโต้ตัวนี้มากเลย ก็คือมันจะบวกคริ1ซึ่งบวกสูงสุดเนี่ยถึง3คริ defense บวก 30% สูงสุดบวกถึง 90% แล้วก็โอกาสในการคริบวก 10% สูงสุดบวกถึง 30% จะบวกตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย1ครั้งรวมกันต่อเมื่อเบโต้นะครับทำการไม่ใช่ทำการได้รับการโจมตีครบ3ครั้งในการต่อสู้นะครับผมเอาง่ายๆนะหมายความว่าถ้าเบโต้เนี่ยโดนเตะครบ3ทีเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ buff ตรงเนี้ยจะเพิ่มขึ้นมา ตามที่มันเขียนเอาไว้ก็คือได้คริบวก1 defense บวก30โอกาสคริบวก 10% ซึ่งมันสามารถบวกทับไปได้อีก2ครั้งก็คือคุณต้องโดนเตะ3รอบอีก2ครั้งอ่ะก็คือรวมไปแล้วเนี่ยอยากให้เบโต้เก่งเต็มที่อ่ะมันต้องโดนเตะครบ9ครั้งนะครับถ้าโดนเตะครบ9ครั้งเนี่ยมันจะได้ความสามารถตรงเนี้ยทุกอย่างเลยทั้ง ATK ทั้งโอกาสคริทั้ง defense อะไรก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นเนี่ยคุณอยากให้เบโต้เล่นเก่งแบบเต็มที่แบบ full power นะตัวนี้ก็ง่ายๆเลยหลักการแค่ให้มันไปโดนโจมตีครบ9ครั้งก็พอแต่ว่าแนะนำว่า ให้มันรับการโจมตี9ครั้งเนี่ยเป็นการโดนโจมตีธรรมดานะครับอย่าบังอาจให้พี่แกไปโดนไม้ตายนะเพราะว่าเขาเนี่ยโดนไม้ตายคือเจ็บแน่นอนเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันกันแค่การโจมตีปกติ เวลาโดนไม้ตายเข้ามาเนี่ยมันไม่มีการ damage และ defense แม่งน้อยดังนั้นโดนเข้ามาไงก็เจ็บนะครับเวลาเล่นก็คือพยายามไปเล่นแบบอย่าไป รับไม้ตายพยายามเล่นจังหวะ safe ๆหรือว่าพยายามเล่นกับตัวละครที่ว่ามันมีความสามารถในการส่องไม้ตายได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง พูดถึงตัวละคร2ไม้ตายเนี่ยก็แอบเสียดายที่ว่าไอตัวเบโต้เวอร์ไวแดงเนี่ยมันยังไม่ได้ EZA ไงมันก็เลยแบบเป็นตัวละครที่มี2ไม้ตายเป็นคู่ลิงก์ที่ดีกับตัวนี้แต่ว่ามันยังไม่เก่งนะครับมันเคยเก่งแหละแต่มันตอนเนี้ยมันไม่เก่งไงเพราะมันเก่าแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะก็เรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าอัพเบิ้ลนำแล้วกันเบิ้ลนำคิดตามประมาณนี้หรือว่าใครจะอัพเฉลี่ยก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้ก็มีคีอยู่แล้วเนาะมีคีติดตัว30แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บ passive เต็มก็มีคีอีก 30% ทับให้อีกทีนึงก็คือเป็นโอกาสคีในโอกาสคีอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าจะอัพจากกระดานอีกอ่ะมันก็โอกาสคีทับซ้อนกันเยอะมากมันก็แล้วแต่คนว่าอยากได้โอกาสคีมากๆหรือเปล่าอยากให้มันคีถี่ไหมหรือว่า บางคนก็อยากอัพเบิลนำเพื่อให้มันแบบตีไม้ตายถี่ขึ้นเพื่อเอาให้ตัวเองหรือว่าเพื่อนๆใน turn เนี่ยมันเก่งขึ้นนั่นเอง support ATK Defense อีก 30% ซึ่งเป็นผมอ่ะผมขอแนะนำว่าอัพเบิลนำคีตามแล้วกันเพราะว่าตัวนี้ก็คืออย่างที่รู้กันเนาะ damage มันก็คงแบบได้แค่ตัดตอนที่หน่อยไม่ได้แรงขนาดนั้นแนะนำว่าอัพเบิลนำช่วยทีมดีกว่านะช่วยทีมแล้วก็ช่วยตัวเองเนี่ยมันรอดจากการโจมตีด้วยบางทีมันได้ defense เด้งจากตัวเองก็ถึกขึ้นไงนะครับตามนี้สำหรับซูเปอร์เบโต้เหลือง คราวนี้เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันว่าพี่แกเนี่ยแย่อย่างที่เราคิดหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นในทีม 200% ของ 8 ปีภาค Z นั่นเองนะครับแล้วด่านที่เจอเนี่ยไม่ใช่ด่านหมูหมูหมาหมากากาไก่ไก่นะครับผมแกมมา1แกมมา2เป็นด่านที่ตึงมาก ผมว่าไอ้พวกด่านเกมยาวอย่างด่านเซลเลสโซนมันยังง่ายกว่าไงเพราะว่าเป็นเกมยาวมันมีเวลาให้ stack แต่อย่างแกมมา1แกมมา2เนี่ยมันไม่ใช่เกมยาวนะครับมันเกมสั้นแล้วแบบ damage ของด่านแม่งแรงมากจะบอกเป็นเกมสั้นทีเดียวก็ไม่ใช่นะมันก็แอบแบบแอบมีโอกาสให้ stack อยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเกมเร็วอะเกมเร็วอยู่ช่วงกลางๆอะไรแบบเนี้ยนะฮะ โอเค มายังไงดีครับแบบนี้หน้าตาของเรานะครับ turn นี้ defense เบโต้130,000คือ defense มันสำหรับการรับการโจมตีปกติอ่ะมันแทบโดนโจมตีไม่เข้าเลยนะ แต่มันต้องระวังอย่าโดนไม้ตายก็พอครับนี่คือประเด็นของผมจริงๆที่ผม ต้องเจาะจงว่าอย่าให้หาโอกาสให้มันไปรับไม้ตาย แต่เราก็ช่วยไม่ได้อ่ะคือเราไม่รู้มันไม้ตายลงช่องไหนไง ดังนั้นก็คือจะเห็นประสบปัญหาหลายๆคนเล่นก็คือมันชอบลงไม้ตายใส่ซูเปอร์เบโต้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำตายอย่างเงี้ยก็เลยเกิดที่มาของมีมที่ว่ารับไม้ตายเก่งอะไรแบบนี้นะฮะผมจะเล่นอย่างนี้แล้วกันหวังว่า มันจะไม่ไม้ตายช่อง3นะครับ <laughs> หวังสูงไปปะวะเนี่ยคือตัวละครมันเอาไว้แบบคอยป้องกันอ่ะป้องกันตำแหน่งแบบรับโจมตีธรรมดาอะไรก็ว่านไปเดี๋ยวมาลองดูกันผมจะลองเล่นแบบไม่ใช้ item นะอ่ะ ดูซิว่าหน้าตามันจะออกเป็นยังไงนะครับ ก็หวังว่าลงไม้ตายช่อง1ก็พอนะลงช่อง2ก็ลำบากใจอีกลงช่อง3ก็อย่าลงเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ย ที่ต้องลงก็คือลงช่อง1ซะจะได้ทำให้ชีวิตเรามันสะดวกสบายขึ้นนะครับผมแกมาทูนะ มายังไงมาลองดูกันว่า ไม้ตายจะไปลงที่ใครนะครับ หวยจะไปออกที่ใครกันนะ เหมือนจะไม่ใส่ดักหน้าด้วยนะครับผม แต่เรามองในโลกเรามองโลกในแง่ดีก็คือ turn นี้มันอาจจะไม่ใส่ไม้ตายเลยก็ได้นะครับอย่าไปคิดมากเนาะชีวิตคนเราเนี่ยเนาะไม่ต้องคิดมากให้มันมากความนะครับแค่เล่นต่อไปเดี๋ยวก็รู้เองว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นไงหลบปะเนี่ยหลบเฮ้อะหลบหลบเฮ้อะหลบหลบหลบนั่นไงครับเต็มเต็มหน้าครับผมโอ้โหแม่งผมเลยท้อใจจริงๆเลยครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าไม่สนุกเอาซะเลยแบบเมื่อกี้ มาอย่างดีนะ turn นี้มันเผินมันโผล่มา turn แรกแล้วเนี่ย แม่งโผล่มา turn แรกตลอดเลยครับถือว่าเป็นงานมากๆซูเปอร์เบโต้เหลืองอยาก showcase ไงเขาอยาก showcase ให้เราเห็นว่าเขาไม่ได้แย่อย่างที่พวกเราคิดกันนะฮะเนี่ยคือจะให้มันไปรับอย่างเงี้ยมันก็ลำบากใจอ่ะยิ่งมันโดนโจมตีเยอะเนี่ยโอกาสลงไม้ตายก็ยิ่งเยอะไง แต่แบบบางทีอย่างเงี้ยเห็นโจมตีช่องแรกเยอะๆเนี่ยคิดว่าเป็นไม้ตายลงช่องหนึ่งบางทีพอเราย้ายไปเล่นช่อง3เนี่ยแม่งเสือกลงไม้ตายช่อง3อะไรเงี้ยคือแม่งแบบเป็นเรื่องของโอกาสของดวงจริงๆมันเล่นลำบากใจเอาง่ายๆไอตัวซูเปอร์เบเกโต้เหลืองเนี่ย เล่นลำบากใจมากนะครับมันต้องมี combo คอยส่องไม้ตายช่วยจริงๆไม่งั้นแม่งลำบากใจชิบหายอ่ะลองดูแล้วกันถือว่าลองดู <laughs> กูว่ากูตาย เฮ้ยเกิดว่ามันไปลงไม้ตายช่อง3คือผมสบายใจอ่ะยังไงผมก็รอดเถอะเนี้ยแต่ถ้ามันไปลงไม้ตายช่อง1อ่ะผมก็ ลาก่อนนะครับผมทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในภพภูมิที่ดีไอ้แบบนั้นเลย มาดูกันครับ ไอ้เหี้ยไม่ทันขาดคำเลย ผมว่านะเราหยิบไปเล่นจังหวะที่แม่งแบบใหญ่จะเสี่ยงเยอะดีกว่า นอกจากคุณจะมี2ไม้ตายคอยช่วยอันนั้นเล่นสบายเลย คือแบบไม่แก้มันเสี่ยงเกินไปอ่ะคือถึงแม้ไอ้ตัวมันจะแบบรับการโจมตีปกติอ่ะแต่ถ้าศัตรูมันตีเยอะเราก็ไม่ควรเสี่ยงไงอย่างเงี้ยโอกาสเสี่ยงมันสูงดังนั้นเนี่ยผมว่าอ่ะอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้ดีกว่าแบบเนี้ยเล่นช่อง2ก็ได้นะครับน่าจะโอเค แต่ก็คืนนี้มันก็ไอ้นั่นอีก คืนนี้มันก็โดนดักหน้าเจ็บหมดอ่ะ โอ้โหคิดหนักเลยกู ไม่มีใครโดนดักหน้าได้ดีเลยครับนอกจากเบโตเหลืองแต่ถ้าโดนดักหน้าไม่ตายคือตายหมดเลยอ่ะ item ก็ได้ครับ มาขนาดนี้แล้วกูคงไม่ปล่อยให้มันแพ้อีกรอบอะไม่ไหวแล้วเฮ้ยหรือว่าไหนๆผมก็ใช้ item กัน damage แล้วผมไปเล่นให้มันเล่นช่องหนึ่งดีกว่าแบบว่าเรียกว่า เอา buff ทุกอย่างเลยน่าจะไหวอยู่ ในครั้งนี้นะฮะจะได้เก็บ passive ไวๆด้วย โอ้โหมึงจะ <laughs> เว้นสักครั้งได้ไหมอ่ะฮะ ทำมีมปะเนี่ย นะครับโดนเตะครบ2ครั้งนะครับจำไว้นะฮะต้องโดนเตะครบ9ครั้งเพื่อเก่งเต็มที่ แต่ถ้าในแง่ damage อะโดนเตะครบประมาณ6ครั้งก็พอ โอเค4รอบแล้วโดนเตะ4รอบ damage 1,900นะครับสำหรับ เบโต้เหลืองของเรานะฮะใส่เข้าไปครับเพิ่ม ATK Defense ให้เพื่อนของเรา นี่เล่นช่อง1ซับเพื่อนได้ติดเบิ้ลธรรมดาไป1ทีฮะ โดนเตะครั้งที่5มั้ง5อ่ะ แล้วก็6ก็คือ damage เต็มที่แหละเนี่ยสังเกตว่า damage counter แม่งแบบมันไม่ถึงขั้นแย่น่าเกลียดอ่ะมันแบบต่อๆเว้ยมันต่อๆแบบมันก็ได้อยู่นะ ต่อสัก 4-5 ทีก็เกือบครึ่งหลอดประมาณเกือบได้หลอดหนึ่งของศัตรูเหมือนกันถ้ามันขี้อ่ะ ต้องมาลุ้นขี้อีก ตีต่อเสร็จเคาน์เตอร์เสร็จก็ต้องลุ้นให้มันติดขี้อีกถ้าไม่ติดขี้มันก็เข้าเบาอ่ะต้องขี้ถึงจะเข้าแบบพอใช้ได้หน่อยแม่งแบบเล่นลำบากใจเหลือเกินลำบากใจทั้งขี้ไม่ขี้ลำบากใจทั้งโดนโจมตีไม้ตายอัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปหยิบตัวอื่นเล่นดีไหมวะแบบนี้เนาะคิดอย่างนี้อยู่เหมือนกันแอบคิดในหัวเหมือนกันแม่งคงต้องให้8ปีแบกไปก่อนตอนนี้นะแบกเอาใช้ร่าง standby แบกเอาอยู่ ไหวครับ ด่านนี้คือ8ปีแบกเอาอะ เบเกโต้เหลืองก็ทำหน้าที่รับโจมตีปกติไปแล้วกันนะอย่าบังอาจแกมาวันแกมาทูอย่ามาคิดว่าจะลงไม้ตายใส่เบเกโต้ มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีมากๆนะ ผมว่าจริงๆเบเกโต้ตัวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแบบ มันแค่ต้องแบบต้องห้ามโดนไม้ตายอ่ะ ซึ่งแบบมันห้ามกันไม่ได้ไงแล้วแม่งแบบแม่งก็เสือกชอบไปรับไม้ตายได้ไงอะไรแบบเนี้ย นะจะโทษมันก็ไม่ได้โทษด่านก็ไม่ได้โทษดวงกูนี่แหละนะดวงกูแม่งเหี้ยจริงๆนะครับโอเคอ่ะรอบเนี้ยผมบอกเลยว่ายิ้มยิ้มนะครับถ้าเบเกโต้เจอตัวละครสีม่วงเบเกโต้ยิ้ม แบบเมื่อกี้มันเจอสีเขียวไงมันไม่ชนะสีมันเลยโดนเตะแรงแต่ว่าอันเนี้ย ถึงแม้จะโดนตีไม้ตายเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ถึงคาดทันทีเพราะว่าเขาชนะสีอยู่นะครับผมก็จะอย่างนี้นี่ ให้เขาเล่นช่องหนึ่งก่อนเพื่อ support ให้เพื่อนเนี่ยตีแรงขึ้น เนี่ยถ้ามันเจอสีม่วงอย่างเงี้ยไม่เป็นตัวละครที่ดีเลยนะ <laughs> พลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนี่ sup ให้เพื่อนตีแรงขึ้นได้ defense เพื่อนถึกขึ้นได้นะฮะโดนเตะปั๊บ เคาน์เตอร์ไปฟึบติดคินี่ได้ข้อหนึ่งนะฮะ ได้ประมาณข้อหนึ่งอ่ะ ข้อหนึ่งได้สำหรับการเคาน์เตอร์หนึ่งทีติดคิ damage 2.4 ล้าน ฟึบเขาให้นะครับ sup damage ATK defense เพิ่มติดเบิ้ลเป็น2.5 ล้านนะครับ แล้วก็ถือว่า sup 60% นะทีเนี้ยถ้ามันเบิ้ลนี่ sup 60% เลยนะครับนับว่าเจ๋งเลยทีนี้ แล้วก็ไม้ตายตามสูตรเลยตามสูตรเบ๊ะแต่ว่าหลังยิงน่าจะ defense 300,000แล้วมั้ง double ยิงเมื่อกี้นี่โดนตีไม้ตาย 200,000นะครับถือว่าเอาอยู่ เพราะว่าชนะสี ถ้าเจอกันมาทูเมื่อกี้ตาย <laughs> ไม่อยู่ให้ยืนยิ้มหรอก <laughs> จัดงานศพรอได้เลยนะครับผมเนี่ยรอดได้นะฮะ แต่ โกเกต้าฟ้าจะรอดปะวะ ผมไม่แน่ใจต้องให้พี่แกหลบอ่ะ นั่นแหละครับ มันก็ได้นะ มันก็ได้อยู่นะ อย่ารับไม้ตายก็พอแต่คุณสังเกตดิไอ้เหี้ยคลิปเนี่ยแม่งโดนไม้ตายแบบรับทุกคนน่ะ ไม่รู้เป็นคำสาปหรืออะไรแกมาทูแม่งก็ชอบใส่ดักหน้าแต่ผมยอมรับผมเล่นเสียงเองแหละมันโดนโจมตีเยอะมาเลยมีโอกาสโดนไม้ตายเยอะไงแต่แบบ ไม่เผื่อไว้แบบ โอกาสมันก็เกิดขึ้นได้ไม่ไปลงไม้ตายช่อง2ช่อง3อะลงใส่แต่เบเกโต้แบบงงจริงๆ ผมจะใช้บอลเกงกิแล้วกันนะครับเอาไว้นั่นก่อนเตรียมไว้เดี๋ยวเอาไว้ใช้ตอน phase สุดท้ายเจอกับคู่หูแกมมาวันแกมมาทูเอาไว้ปิดฉากได้ นะขอกด standby รอไว้ นี่แหละ คือถ้าเกิดว่าพูดถึงเอามันไปเล่นในแง่ลูกทีมของ8ปีมันก็เล่นได้นะผมว่ามันเล่นได้เว้ย มันเล่นมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่า มันจะถ่วงทีมได้เต็มปากอะ่ะเพราะมันไม่ได้ถ่วงทีมเท่าไหร่มันแล้วแต่จังหวะจริงๆผมพูดไม่ออกว่าจะบอกยังไงตัวละครแม่งเองดีอะ แต่จะบอกเลยว่าถ้าที่ผมเล่นมานะ มันไม่แย่อย่างที่ผมเคยคิดเอาไว้เท่าไหร่นะครับมัน ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้แต่ก็ได้อยู่อันนี้เอาจริงได้อยู่จริงๆ โอเคเก็บลูกแก้วฮิวขึ้นมา เพราะเราต้องการเลือดไปสู้กับศัตรูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ไหวเอานะทุกคน โอเค หวังว่าบิกาโต้3ปีจะรอดนะครับช่องกลาง ช่อง3รอดอยู่แล้วไอ้8ปี GT รอดอยู่แล้ว3ปีเนี่ยอย่าโดนไม้ตายก็พอ เนี่ยทำไมอ่ะที่ไอ้เหี้ย8ปีเบต้า standby ก็แทงช่อง1นะแล้วแม่งก็ตีช่อง1ตั้ง4ทีป่ะแม่งไม่ยอมไม้ตายไอ้เวรกูงงจริงๆชีวิตมันเป็นนั่นไงดีนะติดหลบเป็นงั้นกูแตก ด่านมันชอบรู้มากมันชอบลงไม้ตายใส่ตัวละครที่เป็นจุดอ่อนของเรา โอ้เมื่อกี้ผมเกือบตายอ่ะถ้าไม่หลบนี่ผมตายอ่ะ อะไรวะ เนาะชีวิตคนเราเนาะ เราต้องสู้กันต่อไปอย่างนี้แหละมา เบโต้ของเรานะครับ นี่พอมีเขาแล้วก็สบายใจนะพูดถึงแล้วเนี่ยมีเขาในจังหวะ turn แบบเนี้ยเจอแกมมาวัน สีม่วงเนี่ย รู้สึกสบายใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ฮิวขึ้นมาปุ๊บ โกเจต้าแปลงร่างได้ เป็นการใช้ combo ลูกแก้วฮิวเลือดนั่นเองครับผมแปลงร่างโกเจต้าด่วนๆเลยจ้า นี่ไง โอ้แล้วเลือดเต็มหลอดเลยทีเดียวนะครับไม้ตายลงชั้นสุดท้ายไม่เป็นไรครับเราจัดการได้ก่อนอยู่แล้ว เนาะ โอเค ไปเบเกโต้สะท้อนโชว์หน่อย ก่อนไป ป๊าบเรียบร้อย800,000 ต่อตอดมากจริงๆ แต่หน้าที่ของเขาผมว่าเขาอ่ะช่วยแบบช่วยซับทีมด้านซับทีมอะไรล่ะ จะพูดผิดตลอดช่วยซับทีมด้านการแบบป้องกันอ่ะป้องกันแบบคอยเอาการโจมตีปกติเนี่ยแบบว่าไร้ผลไปเลยให้มันรับ damage โจมตีปกติเข้าไว้แล้วก็คอยเคาน์เตอร์เสริม damage นิดหน่อยนะครับคอยซับเพื่อนในการยิงไม้ตายซับ ATK Defense 30อ่ะ ไอ้เพราะไอ้ตรงการซับตรงเนี้ยมันไม่น่าเกลียดเลยเป็นสิ่งที่ดีมากยิ่งถ้ามันติดเบิ้ลเนี่ยมันยิ่งทำให้โตเขาเองอ่ะถึกขึ้นและเพื่อนก็จะเก่งขึ้นไปอีกผมเลยชอบตรงนี้มากผมชอบความสามารถในการซับไม้ตายของเบเกโต้ตรงนี้มากเลย โอเคทีนี้ เรามีความสามารถในการส่องไม้ตายจากโกเจต้าเขียวนะครับนี่แหละที่ผมกำลังพูดถึงนี่แหละ ทีเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องกลัวซุปเปอร์เบเกโต้เหลืองตายมันจะไม่มีอีกแล้วคำว่าเบเกโต้เหลืองรับไม้ตายเพราะกูรู้เลยว่ามึงจะใส่ไม้ตายลงช่องไหนนะครับนี่คือ สิ่งที่จำเป็นต่อซูเปอร์เบเกโต้เหลืองมากๆถ้าคุณมีเมื่อไหร่นี่คุณชีวิตคุณเจริญอ่ะผมบอกเลยนะ <laughs> ชีวิตคุณจะเจริญขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยว turn หน้าเรารู้กัน turn หน้าเนี่ยซูเปอร์เบเกโต้เหลืองเราเล่นง่ายๆมากเลยนะฮะไม่ต้องกลัวตายอีกแล้วนะจังหวะนั้นนะฮะโอเคทุกคนมาแล้วฮะ มันไปลงไม้ตายช่องสุดท้ายนี่ไงทีเนี้ยผมก็ให้เบเกโต้เล่นช่องหนึ่งแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยครับจังหวะเนี้ยโอ้จังหวะ turn แม่ง perfect มากเลยนะ คือแบบเบเกโต้ได้ตี sup ให้เพื่อนก่อนนะ sup ให้8ปีทั้ง2ตัว8ปี GT กับ8ปี Z อ่ะไอ้เหี้ย จังหวะเนี้ยที่ผมกำลังต้องการแต่ว่า ด้วยความที่ว่า8ปี Z แพ้ทางสีอยู่เนาะ ไม่น่า work เท่าไหร่เนาะที่จะรับไม้ตาย มันไม้ตาย2คนป่ะเนี่ย ใส่ใครวะใครใส่ไม้ตายเข้ามาวะดูยากจังวะแกมมาทูใส่ไม้ตาย งั้นถ้าเป็น8ปีภาค Z ก็คงจะรับได้อยู่ปะ แต่ว่าผมใช้ทีมเอาชัวร์ดีกว่าเนาะไม่อยากตายเท่าไหร่นะครับนั่นแหละตามนั้นนะฮะเบเกโต้ ทำหน้าที่ของเองไป ฟึบฟึบฟึบฟาดฟาดท่าไม้ตายแม่งสวยมากสำหรับสมัยเก่านู่นนะ สมัยเก่าน่าถือว่าเป็นท่าที่สวยจริงนี่แล้วก็นี่สบายโอ้โหดูการรับกันดีของเขา แบบใช้ตีนรับอ่ะเนี่ยใช้ขารับเป็นตัวที่พิเศษพิสงมากใช้ขารับนี่เป็นไง เหมือนเบเกโต้ตัวอื่นปะวะ ไอเบเกโต้ที่มีแอนิเมชันในการใช้ตีนรับการโจมตีอย่างนี้มันมีแค่ตัวนี้หรือว่ามีตัวอื่นด้วยวะผมจำไม่ได้วะ3ปีร่างแปลงเป็นปะแบบใช้ตีนรับอย่างเงี้ย จำไม่ได้จริง <laughs> ผมนึกภาพไม่ออกผมแต่ว่าเมื่อกี้คือมันใช้ตีนรับไงก็เลยดูเท่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นความเป็นจริงนะถ้าเกิดโดนไม้ตายแล้วใช้ตีนรับเนี่ยอย่าเลยเอาตั้งใจรับดีๆดีกว่าเดี๋ยวตายนะครับโอเค นี่แหละเนี่ยเล่นได้นะผมว่าเล่นได้ว่าเดี๋ยว turn หน้า8ปีโตเพื่อนมาปิดฉากให้เราไงเนี่ย ถือว่าดีเป็น gameplay ที่ผมว่าใช้ได้ถึงแม้จะมีเจ็บตัวอยู่บ้างช่วง turn แรกๆเนาะแต่อย่างที่เราใช้เทมกัน damage ถูกจังหวะไงนั่นแหละ เล่นได้ไงเล่นจบด่านได้เลยแต่ว่าจริงๆแล้ว8ปีก็แบกกันแหละ <laughs> แต่ก็ผมว่าพูดถึงแล้วอ่ะมันคือลูกทีม8ปีที่ไม่ได้แย่เลยนะ เล่นในทีม8ปีแบบไม่ได้ถ่วงทีมเท่าไหร่ได้นะครับ แต่ต้องย้ำว่าคุณต้องมีแบบพวกตัว2ไม้ตายอ่ะเนี่ยรอไอ้พวก โคเกต้าเขียวหรือว่าพวกเบโต้เวอร์บายอย่างเงี้ย พวกที่มัน2ไม้ตายได้แล้วมันถ้ามันได้ EZA นะโอ้โหมันจะ best มากๆจริง มาเก็บบอลตรงนี้ ฟึบ แล้วก็ตัวของ8ปีลุยครับผม บอลเกงกิขอคินะ คิได้จะแจ่มแมวมากเลยเพื่อนไปครับเราชาร์จมาถือว่าเต็มอยู่เหมือนกันแต่ว่า ลิงก์ก็3 link support ก็ไม่มีนะอาจจะไม่ได้แรงอย่างที่เราคิดไว้แต่ถ้าคีขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือน่าจะไม่เกือบตายก็ตายเลยสำหรับแกมมาถูกไปดูกันนะครับสำหรับ8ปีบอลเกงกีตัวเพื่อนดาวลุง ไม่ลุงนี่หว่า 90% ไป คีเถอะสาธุกูไหวแหละ นะจะได้ไม่ต้องมาเล่นลำบากต่อนะครับเอาคีที่เข้าไปเลยครับเพื่อนแกมมาทูไป ไม่คี12ล้านเนี่ยถ้าคีแม่งตายได้ จริงๆถ้าคีแม่งตายจริงนั้นนะนี่ก็ย้ายโกเกต้าเล่นช่อง2เนาะเอา link skill นี่แหละ นะครับ ตีใส่แกมมาวันไปเลย แล้วก็8ปีกลับมาตีใส่แกมมาทูนะครับนี่หลักการการเล่นอะไรกัน เรามี item กัน damage อยู่ combo จาก passive โกเกต้าเขียวได้ไม่ตายนะครับมันมีกัน damage รวมแล้ว 70% เราคำนวณไว้แล้วเรียบร้อยนะครับโดนเตะไม่ตายไม่ตายแน่นอนผมกล้าฟันธงเลย ถ้าเข้าคงเข้ามาหลักแสน up อะไม่ถึงตาย 190,000มาแรงอยู่นะ ขนาดพี่แกมีกัน damage ติดตัว 70% รวมจาก item support นะ เป็นด่านที่ตีแรงจริงผมบอกนะแกมมาวันแกมมาทู ไป ถ้า turn นี้ยังจัดการไม่ได้ก็เดี๋ยว turn หน้าก็คงจะเป็นถึงคิวเบกโต้3ปีกลับมาแปลงร่างอ่ะ ถ้ายังจัดการไม่ได้นะแต่คิดว่าน่าจะจัดการได้หรือเปล่ามาลองดูกัน ดูไปพร้อมกันว่าเขาจะสามารถทีมของเราจะสามารถจัดการพวกแกมมาวันแกมมาทูใน turn นี้ได้หรือเปล่านะครับโคโยต้าฟาร์ไม่เบิ้ลไม่ได้แล้วไม่น่าได้แล้วอย่างนี้ แต่ว่า8ปีคือความหวังของเราเหมือนกันถ้า8ปีติดเบิ้ลติดคีก็คือน่าจะจัดการแบบ double kill เลยแหละ นะไป9ล้านคี ตายไหม เหมือนจะตายยังไม่ตายเหรอไม่เป็นไรครับซ้ำศพให้ฮะนี่ยำหัวบุ๊บแล้วก็ติดเบิ้ลเพิ่มนะครับถ้าเกิดว่า damage ไม่น่าจะพอปะถึงแม้จะคีก็ตาม น่าจะเหลือเลือดอยู่จึงนึงไงแกมาวันอ่ะไม่ยอมตายไงสายถึกกับเราอ่ะไม่คีด้วยนะครับแต่ว่าก็เบิ้ลรัวๆเหมือนกันพี่แกนี่7ไอตัว8ปีนี่ก็เบิ้ลรัวๆเหมือนกันใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียว7ล้าน คิก็ไม่น่าตายครับเลือดแม่งเยอะไอตัวนี้ตายปะไอ้ตายจริง <laughs> นี่ไง8ปี double kill ครับผม KO ขึ้นเต่ายัดพื้นหลุดโลกไปเลยเรียบร้อยนะครับผมนี่แหละ มันถือว่าจัดเป็นลูกทีม8ปีที่ไม่น่าเกลียดเลยนะสำหรับซูเปอร์เบโต้เหลืองนะครับผมนะ ตามนี้สำหรับซูเปอร์เบโต้เหลืองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเห็นต่างยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะบางคนอาจจะแบบคิดไม่เหมือนผมก็ได้ไงลองคอมเมนต์แชร์กันได้ว่ารู้สึกยังไงหลังจากลองใช้งานตัวละครนี้ไปแล้วใครมีกี่ทางมาอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับไปแล้วฮะ